สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอนำเสนอผลสำเร็จจากการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติงานและโครงการต่างๆ ในปีงบประมาณ 2568 ดังนี้ วิสัยทัศน์ เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เข้มแข็งสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้การกำกับของกรมส่งเสริมสหกรณ์ อัตรากำลังจำนวน 107 คน ประกอบด้วยข้าราชการ 48 คน ลูกจ้างประจำ 9 คน พนักงานราชการ 31 คน และจ้างเหมาบริการ 19 คน มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรส่งเสริมและกำกับดูแล 23 อำเภอ รวมทั้งสิ้น 282 แห่ง ประกอบด้วยสหกรณ์ 139 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 81 แห่ง อยู่ระหว่างการชำระบัญชี 62 แห่ง เป็นสหกรณ์ชำระบัญชี 42 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรชำระบัญชี 20 กลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการดำเนินการภายใต้ 6 แผนงานดังนี้ 1. แผนงานบุคลากรภาครัฐ มีพนักงานราชการจำนวน 31 ราย ค่าเช่าบ้าน 41 ราย เบิกจ่ายได้ตามแผนงาน 2. แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี 2568 เพื่อดำเนินการตามแผนงานทั้งสิ้นจำนวน 19.62 ล้านบาทเศษ เบิกจ่ายแล้ว 15.75 ล้านบาทเศษ คงเหลือ 3.87 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 80.27 งบบุคลากรเบิกจ่ายได้ร้อยละ 80.18 งบดำเนินงานเบิกจ่ายได้ร้อยละ 74.46 งบลงทุนเบิกจ่ายได้ร้อยละ 95.05 เงินอุดหนุนเบิกจ่ายได้ 100% และงบเบิกแทนกันเบิกจ่ายได้ร้อยละ 52.81 เงินนอกงบประมาณได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 118.72 ล้านบาท เบิกจ่าย 73.95 ล้านบาท คงเหลือ 44.77 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 62.82 ปี 2568 มีงบลงทุนรายการครุภัณฑ์และประเภทสิ่งก่อสร้าง เพื่อปรับปรุงหลังคาและฝ้าเพดาน อาคาร 2 ชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ได้รับจัดสรรเงินจำนวน 374,800 บาท เบิกจ่ายแล้ว 356,264 บาท 19 สตางค์ และอยู่ระหว่างดำเนินการทำเรื่องส่งคืนเงินจำนวน 18,535 บาท 81 สตางค์ มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับเงินอุดหนุนเพื่อจัดซื้อรถยนต์บรรทุกกระบะตอนเดียว รถโฟล์คลิฟต์ เงินอุดหนุนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นระดับชาติ เงินรางวัลให้แก่โรงเรียนในโครงการส่งเสริมสหกรณ์ตามพระราชดำริ และเงินอุดหนุนการดำเนินกิจกรรมให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน รวมทั้งสิ้น 6 รายการ เป็นเงินจำนวน 1,679,700 บาท ในส่วนของการจัดทำงบการเงินประจำปีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ภายใน 30 วัน สามารถปิดบัญชีและส่งงบผู้สอบบัญชีได้ภายใน 30 วันจำนวน 207 แห่ง จาก 220 แห่ง สามารถจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน 150 วัน จำนวน 128 แห่ง จาก 220 แห่ง ในเรื่องของการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 จำนวน 120 แห่ง จาก 220 แห่ง มีสหกรณ์มีกำไรประจำปี 110 แห่ง จาก 139 แห่ง กลุ่มเกษตรกรมีกำไร 70 แห่ง จาก 80 แห่ง สหกรณ์ที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมได้รับการฟื้นฟูให้มีกำไรสุทธิประจำปีร้อยละ 25 จำนวน 6 แห่งจาก 19 แห่ง ในเรื่องการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีอัตราเงินออมของสมาชิก กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังไม่เปิดระบบให้รายงานผล จำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีสมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจมากกว่าร้อยละ 80 มีจำนวน 33 แห่งจาก 220 แห่ง ในเรื่องของงานกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ได้ดำเนินการมีการจัดประชุมซักซ้อมตรวจการจำนวน 1 ครั้ง ตรวจการสหกรณ์ทีมระดับจังหวัด 40 แห่ง มีการสอบทานหนี้สมาชิกที่มีภาระผูกพันอยู่กับสหกรณ์จำนวน 9 แห่ง 450 ราย มีการตรวจการตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ร้อยละ 15 จำนวน 22 แห่ง มีการจัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่องหรือจกบ.จำนวน 3 ครั้ง มีการติดตามประเมินผลความก้าวหน้าการแก้ไขข้อบกพร่อง 17 แห่ง มีการดำเนินการแก้ไขข้อร้องเรียนจากสหกรณ์จำนวน 5 เรื่อง แก้ไขข้อหารือจำนวน 4 เรื่อง ในส่วนการชำระบัญชี มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนงานจำนวน 1 ครั้ง 40 ราย สามารถยกระดับขั้นตอนของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างชำระบัญชีให้สูงขึ้นจำนวน 33 แห่ง จาก 69 แห่ง สามารถถอนชื่อได้ 10 แห่ง จาก 18 แห่ง มีการจัดเก็บข้อมูลสหกรณ์ที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อบังคับจำนวน 139 แห่ง เข้าสู่ระบบ Cloud Drive มีสหกรณ์ที่มีทุนการดำเนินงานมากกว่า 100 ล้านบาท มีแอปพลิเคชันให้สมาชิกใช้ตรวจสอบข้อมูลทางการเงินจำนวน 20 แห่ง และสหกรณ์ที่มีทุนดำเนินงานตั้งแต่ 10 ล้านบาทถึง 100 ล้านบาท มีแอปพลิเคชันให้สมาชิกใช้ตรวจสอบข้อมูลทางการเงินจำนวน 13 แห่ง ในเรื่องของการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 มีการแนะนำให้สหกรณ์จัดทำแผนกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 6 ยุทธศาสตร์ ซึ่งตามกรอบการประเมินจะต้องมีการทบทวนปรับปรุงแผนพัฒนา และยกระดับความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการจัดชั้นความเข้มแข็ง และนำผลการจัดชั้นความเข้มแข็งปี 2567 ไปใช้ในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาในการดำเนินกิจการ พร้อมคัดเลือกสหกรณ์ที่มีสมรรถนะสูง หรือเน้นใช้เทคโนโลยีมาให้บริการสมาชิก ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลตามแบบรายงานที่กรมกำหนด การบริหารเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ มีการประชุมอนุมัติเงินกู้ 5 ครั้ง ติดตามการใช้เงินกู้ 22 แห่ง สามารถรับชำระหนี้ได้ 66.48 ล้านบาท เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร มีการประชุมอนุมัติเงินกู้ 1 ครั้ง ผลการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนระหว่างเครือข่ายสหกรณ์เป็นห่วงโซ่เพื่อกระจายสินค้าคุณภาพของสหกรณ์ สามารถสร้างมูลค่าได้สูงถึง 377 ล้านบาท ผลความก้าวหน้าในการบันทึกข้อมูลทะเบียนสมาชิกสหกรณ์และทะเบียนหุ้นสหกรณ์ในระบบจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ เปรียบเทียบ 2 ปี เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.58 การบันทึกข้อมูลทะเบียนสมาชิกกลุ่มเกษตรกร เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.66 3. แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่ามีทั้งสิ้น 10 โครงการดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น มีการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรจำนวน 1 กลุ่ม และกลุ่มอาชีพภายใต้สังกัดสหกรณ์จำนวน 1 กลุ่ม ให้ได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การเชื่อมโยงเครือข่ายและการตลาด โดยมีการจัดอบรมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตและพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์จำนวน 2 ครั้ง เพื่อผลักดันเป็นสินค้าอัตลักษณ์ มีมูลค่าการจำหน่ายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 2. โครงการสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรและอาหาร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 4 แห่ง มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น 3 ช่องทาง 3. โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 1 แห่ง โดยเข้าร่วมอบรมการสร้างองค์ความรู้ การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมจากผลการวิจัยพัฒนามาใช้ประโยชน์ในการลดต้นทุน การสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่งผลให้สหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 20.96 4. โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร มีสถาบันเกษตรกรได้รับการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าจำนวน 8 แห่ง 189 ราย มูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูปเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า5%จำนวน 7 แห่ง 5. โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร ของกองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงินและร้านค้า มี 5 กิจกรรมย่อย กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก เพื่อให้สหกรณ์ 9 แห่งได้รับการพัฒนาสู่ความเข้มแข็งระดับชั้นหนึ่ง กิจกรรมที่ 2 แก้ไขและป้องกันปัญหาการปิดบัญชีของสหกรณ์ มีการจัดประชุมพัฒนาศักยภาพผู้จัดทำบัญชีสหกรณ์นอกภาค 6 แห่ง 1 ครั้ง 31 ราย กิจกรรมที่ 3 การยกระดับการควบคุมภายในสหกรณ์ มีสหกรณ์เข้าร่วม 9 แห่ง จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อน 1 ครั้ง 20 ราย และจัดประชุมเพื่อจัดทำแผน 2 ครั้ง 15 ราย กิจกรรมที่ 4 ส่งเสริมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสหกรณ์ มีสหกรณ์เข้าร่วม 9 แห่ง ได้รับการส่งเสริมให้มีความรู้ด้านมาตรฐานจริยธรรมและธรรมาภิบาล โดยมีการจัดประชุมทำแผนและขับเคลื่อนมาตรฐานจริยธรรมและธรรมาภิบาลจำนวน 1 ครั้ง 21 ราย กิจกรรมที่ 5 ปรับปรุงกิจการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาการดำเนินการสู่สหกรณ์เข้มแข็ง มีสหกรณ์เข้าร่วม 2 แห่ง มีการจัดประชุมจัดทำทบทวนแผนปรับปรุงการดำเนินงานของสหกรณ์ 2 ครั้ง 47 ราย ในส่วนของกองพัฒนาสหกรณ์ภาคการเกษตรและกลุ่มเกษตรกร มี 2 กิจกรรมย่อย กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริมการเพิ่มปริมาณธุรกิจการดำเนินงานและการมีส่วนร่วม มีสหกรณ์เข้าร่วม 8 แห่ง มีการจัดประชุมส่งเสริมการเพิ่มปริมาณธุรกิจจำนวน 2 ครั้ง กิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการองค์กรในการจัดทำงบการเงิน และการควบคุมภายใน มีสหกรณ์เข้าร่วม 8 แห่ง มีการจัดประชุมพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการองค์กร และการจัดทำงบการเงินจำนวน 1 ครั้ง 6. โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีแปลงใหญ่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริมจำนวน 11 แปลง โดยมีการจัดประชุมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่จำนวน 5 ครั้ง 12 แปลง 77 ราย 7. โครงการยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร มีสหกรณ์เข้าร่วมจำนวน 1 แห่ง โดยสหกรณ์ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการเสริมสร้างศักยภาพสถาบันเกษตรกร เป็นผู้ประกอบการธุรกิจยุคใหม่ ณ โรงแรมแคนทารีโคราช อำเภอเมืองนครราชสีมา และสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา 8. โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร มีสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทำเกษตรปลอดภัย 80 ราย มีการจัดอบรมให้ความรู้ การส่งเสริมการผลิตและพัฒนาความรู้ด้านการผลิตและการตลาดตามมาตรฐานสินค้าเกษตร 4 แห่ง จำนวน 4 ครั้ง 9. โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร ดำเนินการใน 2 นิคมสหกรณ์ คือนิคมสหกรณ์ทุ่งสง และนิคมสหกรณ์ปากพญา มีสหกรณ์เข้าร่วม 2 แห่ง มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตพืชสมุนไพร มีคุณภาพมาตรฐาน GAP 2 ครั้ง 40 ราย 10. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการ มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 3 แห่ง มีจัดอบรมต่อยอดการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์ตลอดห่วงโซ่อุปทาน 1 ครั้ง 25 ราย 4. แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม ดำเนินการ 1 โครงการ 5 กิจกรรมประกอบด้วย 1. กิจกรรมส่งเสริมการสหกรณ์ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพจำนวน 2 แห่ง คือกลุ่มเกษตรกรผสมผสานตำบลป่าระกำ และสหกรณ์การเกษตรจุฬาภรณ์พัฒนาจำกัด 2. กิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน 6 โรงเรียน มีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษา มอบเงินอุดหนุน รางวัลการประกวดการบันทึกรายงานการประชุม และการบันทึกบัญชี จำนวน 10,000 บาท และจัดงานกิจกรรม 7 มิถุนาวันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2568 3. กิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ดำเนินการแล้ว 3 ครั้ง 4. มีการจัดทำพัฒนาแปลงสาธิตพันธุกรรมพืช ในพื้นที่นิคมสหกรณ์ทุ่งสงและนิคมสหกรณ์ปากพญา จำนวน 2 แปลง 5. กิจกรรมขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 1 แห่ง คือกลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียง 5. แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก มี 4 โครงการดังนี้ 1. โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วม 20 แห่ง ยอดหนี้ค้าง NPL ลดลงคิดเป็นร้อยละ 32.73 และสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 3.41 2. โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิก มีกลุ่มอาชีพได้รับการส่งเสริมจำนวน 1 แห่ง และมีการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์จำนวน 2 แห่ง โดยจัดให้มีการตลาดทางตรงและตลาดออนไลน์เพื่อเพิ่มมูลค่าการจำหน่าย 3. โครงการส่งเสริมการเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจกับภาคเอกชนของสหกรณ์และชุมนุมสหกรณ์เดินรถ มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการให้บริการการเดินรถระหว่างสหกรณ์บริการเดินรถมหาชัยจำกัด และโรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม เพื่อจัดให้มีบริการรถโดยสารสำหรับนักเรียนและเจ้าหน้าที่โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม และมีการจัดประชุมทำแผนพัฒนาศักยภาพยกระดับการเป็นหุ้นส่วนกับภาคเอกชน 1 สหกรณ์ 1 ครั้ง 27 ราย และมีการจัดประชุมเชื่อมโยงการเป็นหุ้นส่วน 1 สหกรณ์ 1 ครั้ง 25 ราย 4. โครงการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนสหกรณ์เคหสถานภายใต้โครงการบ้านมั่นคงอย่างยั่งยืน มีสหกรณ์เข้าร่วม 4 แห่ง จัดประชุมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์บ้านมั่นคงจำนวน 1 ครั้ง 20 ราย 6. แผนงานยุทธศาสตร์การบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดิน มีการดำเนินการ 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริม 20 ราย มีการจัดประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดระดับจังหวัด 3 ครั้ง 2. โครงการสำรวจวงรอบกันเขตและวงรอบรายแปลง ดำเนินการในพื้นที่นิคมสหกรณ์ปากพญา มีการจัดจ้างพนักงานจ้างเหมาสำรวจและบันทึกข้อมูล 1 อัตรา เป้าหมายปี 2568 ต้องสำรวจทั้งสิ้น 1,917 ไร่ ราษฎรที่ครอบครองที่ดินในเขตพื้นที่ป่าเลนปากพญาถึงปากนคร มายื่นขอสำรวจรังวัดวงรอบรายแปลงจำนวน 127 ราย 3,766 ไร่ 2 งาน 84 ตารางวา จากทั้งหมด 128 แปลง โดยมี 1 แปลงเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนิคมสหกรณ์ปากพญามีเนื้อที่ทั้งหมด 3,834 ไร่ 2 งาน 3. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานจัดที่ดินในพื้นที่นิคมสหกรณ์ ดำเนินการในพื้นที่นิคมสหกรณ์ทุ่งสง มีการจัดจ้างพนักงานจ้างเหมาบริการด้านภูมิสารสนเทศประจำนิคมสหกรณ์ทุ่งสง 1 อัตรา มีการจัดประชุมเพื่อทำฐานข้อมูลแผนที่ 1 ครั้ง 20 ราย และจัดประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องที่ไม่ได้รับจัดสรรพื้นที่ 1 ครั้ง 100 ราย ปัจจุบันจัดทำฐานข้อมูลแล้วจำนวน 200 ราย ลงพื้นที่รังวัดที่ดินแล้ว 22 ราย พื้นที่ 134 ไร่ 1 งาน 39 ตารางวา นอกจากแผนงานโครงการตามงบประมาณแล้ว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมีการจัดการความรู้และนวัตกรรมที่เกี่ยวกับกระบวนการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 2 เรื่อง คือ เรื่องแนวทางการแนะนำส่งเสริมเพื่อป้องกันการเกิดข้อบกพร่อง กรณีการดำเนินงานนอกกรอบวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียน และเรื่องการใช้งานปฏิทิน Google Calendar สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้ดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และจัดเก็บบนระบบ KM ของกรมส่งเสริมสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการส่งสมัครรางวัลเลิศรัฐ ได้ส่งสมัครประเภทรางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วม เรื่องกลุ่มเกษตรกรยางค้อมเมืองคอนศรีพลิกวิกฤตปัญหายางพาราสู่รายได้ที่มั่นคง ซึ่งยังไม่ผ่านการคัดเลือกจากสำนักงานกพร.